อย่าเข้าไหนนะเด้อ ออกไปนอกหน่อย
เอารอยเดิมไหม
เขาก็เลยซื้อลอตเตอรี่หมดเขาซื้อลอตเตอรี่
เออเหมือนได้สิ
เอาที่แล้วเอาไปแล้วห้าร้อยจำได้เนาะ ได้แล้ว บัตรวันนั้นที่ให้ดูแก้ยัง ยัง พื้นบ้านเป็นดิน โอเคนะจะมาตอนไหนประสานหน้างานได้เลย ขอบคุณมากค่ะ
หลงหลังว่า
เป็นกรณีสร้างนะก็ต้องมีหนังสือยินยอม ที่จะเป็นเช่าเขาอะ
พี่ยกพี่ป๊อป
เอาเสาที่มันไอ้นั้น
จริงไหม
บาทซะหน่อย
ไม่แล้วใครเป็นคนไปซื้อให้ต้อยเหรอ
ซื้อเลยซื้อ
บ้านมา
ไม่แล้วจะมีต้องมีจัดซื้อ
สองสาม
โอเนี่ยบ้านหลังไหน ของซ่อมจาก ได้พี่การแปดร้อย เดี๋ยวที่ทำคนคนคนไปซื้อวงแล้วก็ฉันจะเอาไปนั่งไม่เอาไป
ได้ภาพยังเรา มันไม่ค่อยปลอดภัย
ครับ